ParrotThai สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องผลไม้ที่ฟอพัสโปรดปราน นั่นก็คือแก้วมังกรนะครับ แก้วมังกรเป็น ผลไม้รสหวานอมเปรี้ยวหรือหวานอ่อนๆ เนื้อสัมผัสนุ่มมีปริมาณน้ำเยอะนะครับ ช่วยดับกระหายเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับนก มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยดูดซับขับสารพิษในร่างกาย แล้วก็ทำให้ระบบขับถ่ายดีนะครับ บำรุงกระดูก ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคร้ายต่างๆนะครับ
ดูดู มีคนมารอ มีนกมารอกิน ถาดมันเริ่ม จัดไปเต็มที่
สำหรับ ParrotThai ในการเลี้ยงนกฟอพัสแบบกรงรวมนะครับ เราก็จะให้แก้วมังกรนะครับ เพราะว่า นกฟอพัสเนี่ยเขาชอบแก้วมังกรมาก ที่เขาชอบจริงๆอ่ะก็อันดับหนึ่งเลยผมว่าแก้วมังกรเลย รองลงมาก็จะเป็นกล้วยสาลี่ แล้วก็แอปเปิลนะครับนะ ที่เห็นเขากินบ่อยๆ กินเยอะๆเลยนะครับ เราเวลาเราให้ อ่า ผลไม้กับนกเนี่ย คุณจะสังเกตเห็นหลายๆ ครั้งที่เป็นวิดีโอนะ คุณจะเห็นว่ามันจะมีหลายถาดใช่ไหม เพราะว่า อ่านกฟอพัสเนี่ยเขามีเขาเรียกอะไร มันมีตัวที่เกเรนะครับ เกเรแบบมากๆอ่ะ ถ้าเทียบกับนกสายพันธุ์อื่นๆแล้ว คือนกฟอพัสเนี่ยมันเป็นนกเกเรนะครับ แล้วมันก็ชอบรังแกตัวที่อ่อนแอ ดังนั้นการที่จะให้ผลไม้ให้ทุกตัวได้กินทั่วถึงกันเนี่ย ต้องมีหลายๆถาดหรือใช้ก็ถาดใหญ่ไปเลยนะครับ เวลาตัวที่อ่อนแอโดนกีดกันไม่ให้กินเนี่ย เขาก็สามารถจะไปกินอีกด้านหนึ่งได้นะครับ อย่างที่เห็นนะครับว่าถาดเราใหญ่จริงๆนะครับ นกนกก็จะชอบแก้วมังกรมากๆนะครับ อย่างที่เราเห็นเนี่ยดูสิ โอ้โห มาลุมเลยอ่ะ ลุมสกรรมเลยนะครับ ต้องบอกแบบนี้ว่าลุมสกรรมนะครับ นะ นี่เราก็เก็บภาพมาให้ในหลายๆมุมนะครับ ให้ดูหลายๆตัวก็ คือเขาชอบมากจริงๆนะครับ แล้วก็ที่ฟาร์มของเรานะครับ ของ ParrotThai เนี่ย เราเลี้ยงนก เราเลี้ยงด้วยผลไม้เป็นหลักนะครับ นะ แม้กระทั่ง อ่า อาหาร อาหารรวม อาหารสำเร็จรูปนะครับ เรายังใช้เป็น ผลไม้รวมเลยนะครับ ของซูพรีมนะครับ รวมไปถึงอาหารสำเร็จรูปยี่ห้ออื่นที่เราใช้อีกก็มีมาซูรินะครับ แล้วก็มีสมาร์ทฮาร์ทนะครับ ตอนนี้เราก็จะพยายามจะดูอาหารสำเร็จรูปที่มีคุณค่าทางโภชนาการอาหารที่ดี แล้วก็ อ่า มีเขาเรียกอะไร มีราคาไม่แพงนะครับนะ ก็ค่อยๆหากันไปสืบเสาะหากันไปนะครับผมนะ เอามาดูแก้วมังกรนะครับ แก้วมังกรเนี่ยเป็น ต้องบอกว่าในประเทศไทยเนี่ยมันมีทั้งหมดสองสายพันธุ์เนาะ มันจะมีเนื้อสีขาวจะออกรสแบบหวานๆอมเปรี้ยวนะครับ แล้วก็สีแดงเนี่ยจะมีรสชาติหวานจัดเลยนะครับ แก้วมังกรเนี่ยเป็นผลไม้ที่มีสรรพคุณทางยามากมายทีเดียวนะครับ ยังไงก็หาแก้วมังกรมาให้นกได้กินกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ฝากอีกสักนิดนะครับ สำหรับ ParrotThai เรามีไลฟ์ทุกวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มนะครับ หากใครว่างๆ ใครเลี้ยงนก มีปัญหาอะไรมาคุยกันนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาตลอด ParrotThai สวัสดีครับ